ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว ประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยยี่สิบวันนี้ผมมาอยู่ที่บางโพนะครับคุณผู้ชมซอยที่ผมพูดเนี่ยน่าแวะมากน่าเลี้ยวมากเพราะว่าข้างในเนี่ยมีร้านอาหารเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นหมูสะเต๊ะบางโพมีสปาเกตตี้มีขนมจีนไหหลำมีข้าวมันไก่และร้านที่ผมจะมาเนี่ยนะครับเป็นร้านดังในย่านนี้แล้วก็อยู่มาหลายสิบปีมากนะครับขายอะไรแหละครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลยพาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าวันนี้ครับ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศคุณผู้ชมครับร้านที่ผมจะมาวันนี้ก็คือร้านนี้เลยโตเป็ดย่างนี่ generation สองแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องว่า
คุณเติบครับเติบ
น้องเติบนะน้องเติบเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน
ครับ
gen สองแล้ว
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วร้านนี้
ร้านนี้ตั้งแต่สองห้าสองสี่ครับประมาณสี่สิบสามปีครับ
สี่สิบสามปีตอนนี้ก็บริหารคนรุ่นใหม่นะหนุ่มหล่อของเรานะฮะ
ครับ ครับ
แล้วไอ้สูตรเป็ดย่างนี่ไปเอามาจากไหนอะ
คุณพ่อกับคุณแม่ครับชอบสรรหาร้านอาหารเองครับแล้วก็ปรับสูตรเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับใช่จนมาถึงทุกวันนี้ครับ
อ่า อืม แต่เป็ดร้านคุณสีสวยมากเลยนะ
ใช่ครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้ผมมาดักเขาทิ่วมาเป็นตัวตัวแล้วมาแขวนโอ้โหนี่มีวิธีการย่างหรือมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
หมักก่อนประมาณหนึ่งคืนครับตากพัดลมแล้วก็มาย่างตอนเช้าครับ
อ๋อต้องหมักไว้คืนเลยเหรอ
ใช่ครับเราทำเป็ดประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ชุบเป็ด
อ๋อ อ่า อ่า
แล้วก็หมักไว้ตากพัดลมไว้ประมาณคืนหนึ่งตีสามตีสี่เราก็มาย่างครับ
อ๋อใช้เวลาย่างนานไหม
ครับ ใช้เวลาย่างเตาหนึ่งประมาณสักยี่สิบหรือยี่สิบห้านาทีครับ
ที่ร้านนี่เก๋มากคุณผู้ชมนอกจากร้านที่เต็มตู้นะด้วยเป็ดด้านหลังก็ยังมีเป็ดอีก
ใช่ครับมีเป็ดด้วยครับ
นี่ ที่นี่มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
มีนอกจากเป็ดแล้วก็มีหมูแดงหมูกรอบนะครับแล้วก็เป็นกะเพราเป็ดกะเพราหมูกรอบแล้วก็จะเป็นพวกฝั่งผัดนะครับก็จะมีผัดหมูก๊วยมีราดหน้า
อืม อืม
ครับแล้วก็มีพวกต้มยำกุ้งครับ
อืม
ใช่มีอาหารหลากหลายครับ
ร้านคุณไม่ได้ขายเป็ดย่างอย่างเดียวเนาะที่ฟังมานี่คือแบบว่าอาหารจีนก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นอาหารเหลาอย่างเงี้ยครับ
เออ อาหารเหลาเลย
ครับรสชาติไทยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คืออาหารภัตตาคารเลยแหละ
ใช่ครับ
เออแต่เราพูดได้ไหมว่า อาหารเราระดับภัตตาคารแต่ว่าราคาเรานี่ไม่ได้แรงขนาดนั้น
ใช่ครับราคาสตรีทฟู้ดครับ
ผมถามเรื่องน้ำราดต่อหน่อย
ครับ
น้ำราดคุณนี่เป็นยังไงสำหรับเป็ด
น้ำราดก็คือจะมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายครับ
อืมรสชาติอะไรนำ
รสชาติจะเป็นหวานมันเค็มครับสามรส
หวานมันเค็ม
ใช่ครับผม
นะอันนี้ก็คือราดกับเป็ดนี่เข้ากันเลย
ใช่ครับก็คือจะราดทั้งเป็ดหมูแดงหมูกรอบด้วยครับ
ที่ร้านนี่ไม่ได้มีเป็ดย่างอย่างเดียวถูกไหม
ใช่ครับ
มีหมูแดงด้วย
ใช่ครับ
ผมเห็นหมูกรอบคุณหนังฟูมาก
ใช่ครับแล้วก็หมูแดงจะไม่เหมือนที่อื่นครับจะฉ่ำมากครับ
เป็ดตัวเท่าไหร่
เป็ดตอนนี้ตัวละห้าร้อยแปดสิบบาท
ห้าร้อยแปดสิบบาท
ใช่ครับ
หมูกรอบโลเท่าไหร่
หมูหมูกรอบโลละเก้าร้อยครับหมูแดงก็โลละแปดร้อยครับ
อ่า โลละแปดร้อยและข้าวหน้าเป็ดจานเท่าไหร่ฮะ
ข้าวหน้าเป็ดจานละหกสิบบาทครับ
หกสิบบาทโอ้คุณผู้ชมต้องลองแวะมากินดูที่นี่เนี่ยเขาอยู่มานานมากสี่สิบกว่าปีถ้าไม่ดีนี่ไม่อยู่ไม่ได้นานขนาดนี้แล้วนะฮะอะไรครับที่ลูกค้าติดใจมากที่สุด
คุณภาพครับคือคงที่ครับแล้วก็รสชาติครับ
รสชาติเนาะ
ครับผมมีหลักๆเลยที่คุณแม่เน้นก็คือคุณภาพรสชาติอาหารและก็การบริการครับ
อ่า อืมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูครับโตเป็ดย่างขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
มาแล้วครับคุณผู้ชมจริงๆร้านนี้มีกับข้าวเยอะเลยนะคุณผู้ชมมาสั่งได้แต่ว่าวันนี้ผมเน้นตามชื่อร้านก็เลยโตเป็ดย่างนี่เป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบแล้วก็มีเอาเป็ดไปผัดกะเพราก็ได้อาหารไทยก็มีเอาต้มยำมาหน่อยนึงนะฮะ อันแรกที่อยากกินมากเลยคือเป็ดสีสวยมากนะฮะสีสวยแบบว่าฉ่ำวาวน่ารับประทานมากเลย ราดน้ำเป็ดเขาเลย นะฮะ แบบนี้ เป็ดข้าวนิดเดียวพอเพราะผมอยากลิ้มรสเป็ดย่างเขามากเป็ดเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่หนังเลยนะ เป็ดย่างที่ดีเนี่ย เวลาคุณเคี้ยวพร้อมกับน้ำราดเข้าไปเลยนะมันจะไปรวมตัวกันแล้วมันจะแตกในปากปุ๊บเป็นความหอมมันลงตัวหมูกรอบมันด้วยหมูกรอบก็เป็นหนังฟู หมูกรอบก่อน กรอบ หมูกรอบก็จะเป็นสไตล์หนังฟูนะ เวลาเคี้ยวมันกรุบกรอบเป็นฟองน้ำก้อนใหญ่ๆอ่ะอืมเราเคี้ยวไปมันจะกรอบๆนะ เนี่ยตัวนี้อืมหมูแดง อืม หมูแดงก็ดีฮะแต่ยังไงผมก็ยังให้เป็ดอยู่อ่ะ เป็ดอร่อยจริงๆนะฮะเป็ดก็ดีมากลองแบบผัดกะเพราบ้างฮะ มันก็จะได้ความแซ่บขึ้นมานะความเผ็ดร้อนแต่เป็ดก็ยังเนื้อนุ่มหนังนุ่มต้มยำนี่ไม่ได้เป็ดนะต้มยำทะเลนี่แหละไม่ได้มีเป็ดย่างเดียว คุณจะกินผัดหมูกล้วยอะไรก็ได้นะอาหารจีนนี่ก็มีหมดมาเป็นโต๊ะจีนยังได้เลย อืมต้มยำก็เด็ดดวงนะคุณผู้ชมนะรสชาติดี น้ำเป็ดตัวเป็ดหนังเป็ดคือดีมากแล้วไซส์ใหญ่ ร้านเขาเนี่ยน่าจะเป็ดเป็นเป็ดไซส์ L เลย ย้ำอีกครั้งจะกินของแท้ที่นี่มีที่เดียวเท่านั้นนะฮะ โตเป็ดย่างมาเถอะอร่อย มีคำถามทิ้งท้ายหน่อยเมื่อกี้พูดถึงแต่คุณแม่ร้านนี้ชื่อใครครับ
ชื่อคุณพ่อครับชื่อโตครับ
นั่นไงชื่อโตใช่ไหมแล้วคุณชื่อเติบ
ครับ ชื่อเติบครับ
เติบโตพอดีเลยคุณผู้ชมนะฮะก็แวะมาได้ร้านนี้ชื่อว่าโตเป็ดย่างอยู่ตรงไหนครับ
ครับ อยู่ตรงสี่แยกบางโพครับหรือว่าจุดสังเกตก็คือจะมีเซเว่นหน้าปากซอยครับผม
อ่าแวะมาได้เลยนะครับแล้วก็เปิดกี่โมงครับ
เปิดหกโมงเช้าครับแล้วก็ปิดประมาณหกโมงหรือว่าหกโมงครึ่งแต่ถ้าเป็ดหมดเร็วก็จะปิดเร็วครับ
ทุกวัน
ทุกวันครับเปิดทุกวันครับ
แวะมาได้ครับวันนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับสัญลักษณ์ของรายการว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ของพริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศมีทั้งน้ำพริกเผากระเทียมเจียวแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆนะครับมอยทางร้านไปใช้หนึ่งชุดเลยนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ และเดี๋ยวเขามีสติ๊กเกอร์ด้วยตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองครับ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ มาถึงช่วงร้านเล่าเรื่องอร่อยในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับร้านนี้อยากจะให้รู้จักจังเลยเป็นร้านที่ก่อกำเนิดจากคุณแม่โดยตรงนะครับซึ่งมีอาชีพขายผลไม้และก็มีเวลาว่างก็มาทำอาหารขายเช่นส้มตำคอหมูย่างจนเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ทำซุ้มไผ่ให้คนนั่งจนเขาเรียกติดปากกันว่าซุ้มไผ่ครับ ร้านเล่าเรื่องอร่อย เข้ามาในร้านแล้วครับคุณผู้ชมนี่เจ้าของร้าน
จากสวนอาหารซุ้มไผ่มาเป็นซุ้มไผ่เบียร์การ์เด้นแล้วก็ซุ้มไผ่เรโทรครับก็จะมีห้องจัดเลี้ยงตั้งแต่สิบคนสิบท่านยี่สิบท่านห้าสิบท่านและห้องที่คุณตีว่าคือได้สามร้อยท่าน
ครับ อืม เออ โอ้โห
ก็จะมีทั้งจัดคอนเสิร์ตด้วยงานแต่งได้
คาราโอเกะมีไหม
จัด มีครับทุกห้องมีคาราโอเกะแล้วก็เครื่องเสียงแสงไฟครบ
โอ้โห เปิดกี่โมงที่นี่
เปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงห้าทุ่มครับ
ทุกวัน
ทุกวันครับ
ร้านอยู่ตรงไหนพี่ตั้ม
ร้านอยู่ถนนจรัญสิบสามตอนนี้เป็นถนนบางแวกประมาณถ้ามาก็คือบาง
อ่า ถ้าเกิดจะให้แนะนำอาหารเมนูอะไรดีครับพี่ที่แบบว่าผมมาแล้วต้องทานหน่อย
ก็จะมีคอหมูย่างนะครับแล้วก็
คอหมูย่างที่พลาดไม่ได้
มีน้ำพริกลง
ปลาคังผัดฉานี่ ฮะ อืมเอาจริงนะร้านเขาผัดเข้มข้น อันแรกก็ดีฮะแต่เป็นแบบน้ำราดเหนียวๆหน่อยปิดท้ายด้วยหมูสะเต๊ะก่อนเดี๋ยวค่อยไปน้ำพริกนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณผู้ชม คุ้มมากนั่งห้องแอร์ หมูหนา นี่ ฮะ หมุนน้ำจิ้มเลยเคลือบเลยในเคลือบเลย อันนี้น้ำพริกลงเรือน้ำพริกลงเรือเนี่ยถ้าสั่งเป็นชุดเป็นจานจะเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาเป็นจัดเลี้ยงเขามาเป็นเรือเลยนะเรือจริงๆแล้วมีน้ำพริกอยู่ข้างบนแล้วผักเต็มไปหมดเลยเรือลำใหญ่เลยนั่นนะฮะถ้ามาจัดเลี้ยงนี่เป็นเรือเลย อืม ข้อดีคือเครื่องเคียงเยอะมากมีทั้ง ไผ่ครับลองแวะมาดู สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษสองขวดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ มาถึงช่วงทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิลด์แก๊สเป็นเจ้าภาพนะครับวันนี้เรามีผู้โชคดีสองท่านเป็นสองสามีภรรยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกแนะนำก่อนชื่ออะไรครับ
ชุมกรครับ
มีอาชีพ
กับวินมอเตอร์ไซค์ครับ
คุณกรณ์ขับวินมอเตอร์ไซค์นะและคนนี้ชื่อ
น้องแตนจ้า
มีอาชีพ
ขายปลาหมึกบด
ไอ้ที่เขาหมุนหมุนเนี่ยเหรอ
ใช่ค่
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับคนหนึ่งขับวินคนหนึ่งขายปลาหมึกบดนะครับเป็นสามีภรรยากันวันนี้มีโอกาสได้เป็น
ะ ผู้โชคดี
ผู้โชคดี วันนี้ได้มากินฟรีแล้วอยากกินเลยครับ
อยากกินซูชิค่ะ อยากกินกุ้งตัวใหญ่ๆ
อยากกินเลยครับ
อยากกินนัวอร่อยอร่อยครับ
เนื้อวัวลอยๆแบบไหนอ่ะ
แบบในโรตีเล
แบบนี้เลยค่ะ
ย
อิ่มอร่อยแน่นอนวันนี้ครับสองสามีภรรยาต้องขอบคุณร้านซิกเนเจอร์
ขอบคุณวัวแก๊สครับ
ขอบคุณตี๋อ้วนชวนหิวค่ะ วันนี้หนูมีปลาหมึกมาฝากด้วยค่ะ
ปลาหมึกที่ร้านเหรอ
ใช่แล้วจ้
ใช่ครับ
นี่ขายปลาหมึกบดเอามาฝากคนอื่นมาทำตามได้นะ
า
สวัสดีครับ ผมบูมนะครับผมจากร้าน Signature บี เค เค สาขาบางนานะครับผมทางร้านนะครับก็จะเป็นอาหารสไตล์บุฟเฟ่นานาชาตินะครับก็จะมีในส่วนของอาหารชาบู อาหารญี่ปุ่น อาหารไทยแล้วก็ยุโรปนะครับผมราคาเริ่มต้นของทางร้านจะอยู่ที่เซตเจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ราคาพรีเมียมสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นครับ ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ จากรายการตี๋อ้วนชวนหิวด้วยนะครับ วันนี้ทางร้าน Signature บี เค เค สาขาบางนานะครับผมก็มอบเซตพิเศษพรีเมียมให้กับผู้โชคดีด้วยนะครับ รับรองอาหารสดใหม่อร่อยแน่นอน ทานให้อร่อยนะครับ
เย้เอาละคุณผู้ชมสองท่านนี้วันนี้เป็นผู้โชคดีนะสวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะ
สวัสดีครับ
พี่กรณ์ทำอาชีพ
ขับวินมอเตอร์ไซค์ครับ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่อนนุชสี่สิบหกครับ
อ่อนนุชสี่สิบหกอันนี้เป็นขับวินมอเตอร์ไซค์ตัวจริงเลยนะฮะ
ครับ
ภรรยา
ขายปลาหมึกบดค่ะ
คุณชื่อ
แตนจ้ะ
คุณแต่นะขายปลาหมึกบดคุณผู้ชมปลาหมึกที่เราหมุนหมุนเนี่ยแอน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 อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บดยาวที่สุดได้กี่เมตร
อืมมันก็อยู่ที่ขนาดเลยค่ะ
อยู่ที่ขนาดใช่ไหม
ขนาดที่ขายเลยค่ะ
ขายอยู่ที่ไหนครับ
อ่า ปากซอยหมู่บ้านมิตรภาพล็อกหนึ่งค่ะ ซอยอนุสี่หกนั่นแหละ
ซอยอนุสี่หกนะครับปากซอยมิตรภาพดีใจไหมวันนี้
ค่ะ
ดีใจมากครับ
ดีใจที่สุดเลยค่ะ
ปกติใช้ชีวิตขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับขายปลาหมึกบดกินอะไรเวลาเลิกงาน
ค่ะ ก็ข้าวแกงถุงค่ะ
แกงถุง
อะไรครับ
ไม่ได้กินอย่างนี้
ใช่ครับไม่ใช่
นานๆหนหนึ่งละมั้ง
นานๆมากครับ
ใช่ นานๆนานมาก
นานมากใช่ไหม เห็นบอกนานมากก็แค่ไปกินสุกี้อะไรอย่างนี้
ใช่
อ่าวันนี้จะได้กินแล้วอยากกินอะไรก่อน
เป็นซูชิ
ซูชิใช่ไหมนี่เลยผมเตรียมมาให้ซูชิอ่ะ นี่โอ้โห พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วอ่ะซูชิมาลุยเลยอุ้ยแซลมอนขวาแซลมอนกันเลยอ่ะพี่เอาอะไรอ่ะหยิบเลยกินเลยกินเลยไม่ต้องจิ้มแล้วอย่างเงี้ยว้าบนั่นแหละโอ้ยมีล่วงนิดหน่อยไม่เป็นไรพูดไม่ออกเลยใช่ไหม
พูดไม่ออกเลยโอ้โห
พูดไม่ออกเลย
อร่อยมากครับ
อ่ะตัดเลยนี่ซูชิเนื้อวากิว มีความสุขไหมวันนี้
มีความสุขมากค่ะ
ยินดีนะครับที่ทำให้สองสามีภรรยามีความสุขวันนี้คนนึงขับวินมอเตอร์ไซค์คนนึงขายปลาหมึกบดก็ขอให้รักกันนานๆแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินนะขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas วันนี้ขอบคุณน้องบูมมากเลยนะครับที่ให้สองสามีภรรยาผู้โชคดีของเราได้มาอิ่มอร่อยนะครับคนหนึงขับวินมอเตอร์ไซค์อีกคนหนึงขายปลาหมึกบดนะฮะมากินของดีๆแบบนี้คุณผู้ชมอยากทานมาได้เลยที่นี่เริ่มต้นเพียงหัวละ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เท่านั้นครับผม
แล้วมีสาขาที่ไหนบ้างครับ
จะมีทั้งหมด สอง สาขานะครับ สาขาแรกจะตั้งอยู่กาญจนาภิเษกเดอะพาเซโอนะครับ ส่วนสาขา สอง จะตั้งอยู่ที่นี่ครับ ดีไซน์วิลเลจ Bangna นะครับผม
อ่าชื่อร้านว่า
Signature BKK นะครับผม
เปิดกี่โมงครับ
เปิดในวันธรรมดา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์จะเปิด สิบเอ็ดโมงตรงครับ
แวะมาได้เลยคุณผู้ชมวันนี้เรามีตุ๊กตาน้องเติมสุขนะครับจาก World Gas มอบให้หนึ่งตัวและยังมีผ้ากันเปื้อนนะครับมอบโดย ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณมอบให้หนึ่งชุดนะครับ